ajchampreview สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิว DAH-012 Wonder Woman นะครับ สเกล1:10 จากค่าย Beast Kingdom นะครับ ต้องบอกเลยว่าสวยมากนะครับตัวนี้ เปิดกล่องมานะครับ ก็จะเจอถาดใสนะครับ มีคู่มือภาษาอังกฤษภาษาจีนให้นะครับเราจะมีแส้เป็น part ใสนะ ผมไม่ได้ใช้นะ เพราะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แล้วก็มีฐานขาตั้งมาให้นะครับ เปิดถาดใสมานะครับ ก็จะเจอ Wonder Woman นะครับ มีดาบ มีโล่ มีแส้ แล้วก็มีมืออีก2คู่นะครับ ความสูงของตัวนี้นะครับ อยู่ที่ประมาณ 18.5 เซนนะครับ ความสูงของแกลกระดอทก็ประมาณ 178 เซนนะครับ ก็เหมือนใส่ส้นสูงอีก 7 เซนนะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดใกล้ๆนะครับ หัวนะครับ ก็ทำมาไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ไม่ได้แย่นะครับ ยังพอดูดีอยู่นะ ลงสีอะไรมาก็โอเคนะครับ ทรงผมก็จะเป็นแบบลอนๆแบบนี้นะครับ มีความแข็งนะครับ รายละเอียดชุดแล้วก็สีเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะครับ ชุดจะมี texture มี detail นะครับ ลองดูใกล้ๆนะครับ นี่นะครับ ทุกชิ้นส่วนเลยนะครับทำมาดีเลย นี่นะครับ detail รองเท้านะครับ ชัดเจน สีลงคมเลยนะครับ ใต้เท้าปั๊ม DC นะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ signature ของ Wonder นะ ต้องมีแก้มก้นนะครับ <laughs> ตรงสายสะพายดาบก็ขยับได้นะครับ ผมว่าสัดส่วนอะไรทำมาดีเลยนะครับ งานสวยมากนะครับ ดูดิ มุมไหนมันก็สวยนะครับ เท่มาก มาดูจุดขยับนะครับ หัวนะครับ สามารถหันซ้ายได้ประมาณนี้นะครับ หันขวาประมาณนี้ เงยหน้าแทบจะไม่เงยเลยนะ เพราะว่าติดผมด้านหลังนะครับ ผมมันแข็งมากนะครับ ก้มหน้าได้ประมาณนี้นะครับ หัวเอียงซ้ายเอียงขวาได้นะครับ สามารถกางแขนได้ประมาณนี้นะครับ 90 องศา แล้วก็สามารถหมุนแขนนะครับ ได้ 360 องศาแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีไบเซปนะครับ เสียดาย แต่ก็มันก็ดูแบบเนียนๆ ผิวสวยดีนะครับ <laughs> แต่ก็เสียดายที่มันไม่มีนะ ศอกนะครับ เป็น single joint พับได้น้อยมากนะครับ ได้แค่นี้เองนะครับ แล้วก็เห็นจุดจอยนะครับ ตรง forearm ก็หมุนได้รอบเลยนะครับ หน้าแขน ข้อมือนะ จอยมันจะโผล่ออกมาแบบนี้นะครับ มือสามารถหมุนได้รอบนะครับ พับขึ้นพับลงได้นะครับ ส่วนอกกับลำตัวขยับไม่ได้เลยนะ เพราะว่าชุดเนี่ยแข็งปักเลยนะครับ เป็นชิ้นเดียวกันเลยนะ ต้นขาหมุนไม่ได้นะครับ กางขานะครับ เตะมาด้านหน้าได้ประมาณนี้นะครับ กางขาออกข้างได้ประมาณนี้นะครับ จริงๆมันได้น้อยมากนะครับ แต่มันสามารถดึงขาลงมาได้นิดนึง แต่ก็ยังติดกระโปรงแบบนี้อยู่ดีนะครับ กระโปรงนี่แข็งแบบแข็งเลย หัวเข่าสามารถพับได้ประมาณนี้ครับ ก็โอเคนะครับ สวยงาม ข้อเท้านะครับ พับขึ้นพับลงได้นะ หมุนซ้ายหมุนขวาได้ แล้วก็มีปลายเท้านิดหน่อยนะครับ ดาบนะครับ ทำมาสวยมากนะครับคือสกรีนแล้วก็รายละเอียด detail ร่องอะไรพวกนี้ชัดเจนแบบชัดแจ๋วเลยนะครับแล้วก็เป็นวัสดุ die-cast ด้วยนะครับฟังเสียงดู ดาบก็มาใส่มือได้ง่ายๆเลยนะครับเพราะว่ามือเนี่ยเป็นวัสดุแบบนิ่มๆหน่อยนะครับนิ้วเนี่ยก็มาใส่แล้วก็ถือได้แน่นดีนะครับพอดีเป๊ะ นี่โคตรเท่ แขนนะครับถึงมันจะเป็น single joint แต่มันก็เอามาจัดท่าที่แบบว่าจับดาบชักออกจากปลอกดาบด้านหลังได้นะครับเพราะว่าตรง forearm หรือว่าข้อศอกมันหมุนได้นะครับ มาดูโล่นะครับสวยงามมากนะครับสีนี่คมกริบเลยนะครับสีทองอะไรก็เงาสวยดีนะ นี่นะครับ detail ชัดเจน ลวดลายด้านหลังนะครับก็จะเป็น ตัวเอาไว้รัดกับแขนนะครับ สวยงามนะ เวลาใส่นะครับก็ถอดมือออกมาก่อนนะครับแล้วก็เอาโล่เสียบเข้าไปนะครับ แบบนี้นะ แล้วก็เอามือนะครับมาใส่จอยนะครับ แล้วก็มือสอดเข้าไปจับไอตัวที่จับมันนะครับ แล้วก็ตรงนิ้วนะครับอาจจะใช้อะไรปลายแหลมๆนะครับสะกิดมันนิดนึงนะให้นิ้วมันขึ้นมานะครับ แค่นี้นะครับมันก็จะได้เป็น มือถือโล่แบบสวยๆแล้วนะครับ ผมชอบนะพวกของเล่นที่เวลามันมีโล่แล้วมันมี detail ให้แบบจับโล่สมจริงแบบนี้นะครับ ต่อไปก็เป็นแส้นะครับอันนี้ก็ไม่ได้เป็นแส้เป็นเส้นๆนะมันเป็นม้วนแบบ ชิ้นเดียวมาเลยนะครับก็มาใส่ที่เอวได้นะครับ ให้เราเปิดตรงนี้ออกมาก่อน มันจะเป็นเหมือนเป็นหมุดนะครับ แล้วก็แส้ใส่เข้าไป แล้วก็ล็อกไว้เหมือนเดิมนะครับ เรียบร้อย สวยงามนะครับ ดาบนะครับถ้าเกิดเราไม่ถือเราก็สามารถมาเสียบที่ข้างๆเอวได้นะครับก็เอาเสียบเข้าไปแบบนี้ได้เลยนะครับ โคตรเท่นะครับ หรือถ้าไม่เสียบข้างเอวนะครับเราก็มาเสียบที่ด้านหลังได้นะครับ ก็เสียบเข้าไปแบบนี้เลยนะจะเป็น2ช่องนะครับ แค่นี้เองนะครับ เสียบตรงไหนก็เท่นะครับ มือเปลี่ยนนะครับจะมีมือแบมาให้นะครับ1คู่นะครับ แล้วก็มีมือกำอีก1คู่นะครับ มีฐานขาตั้งสีดำมาให้แบบนี้นะครับ ที่ฐานสกิน Justice League นะครับแล้วก็ด้านหน้าเป็น Wonder Woman นะครับ แล้วผมก็ไปได้หัว custom มานะครับ ไม่แน่ใจว่าร้านไหนนะครับ แต่ก็สวยดีนะครับ มันสวยกว่าของเดิมๆแหละ ผมก็เลยเอามาใส่นะครับ ทรงผมก็คล้ายๆกันนะครับ แต่อันนี้จะแบบปลิวลมกว่านะครับ ไม่มีรูเสียบจอยมาให้นะครับ ต้องใช้กาวดินน้ำมันนะครับ เป็นตัวเบ้ามัน ลองเทียบนะครับ หัว custom กับหัวเดิมๆนะครับ ก็เห็นว่าหัว custom เนี่ยมันดูสวยมีชีวิตชีวากว่านะครับ เดี๋ยวลองเปลี่ยนหัวนะครับ จอยนี่โคตรแข็งเลยนะครับ เป็น ball joint แบบนี้นะ แน่นมาก ลองหัว custom มาใส่นะครับ โห โคตรสวยเลยนะครับ
ไม่
ผมมันปลิวแบบได้แบบเขาเรียกอะไรอะมุมองศามันสวยพอดีเลยอะเนี่ย ผมมันปลิวแบบโคตรเท่นะครับ จัด action นี่เท่เลยนะ แต่ผมชอบจัดท่านี้นะครับ ถือดาบแล้วก็ถือโล่เท่ดีนะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว Wonder Woman จากค่าย Beast Kingdom นะครับในสเกล1:10 นะครับ ตัวนี้นะครับด้อยในเรื่องจุดขยับนะครับ บริเวณต้นแขนไม่มีนะครับ แล้วขากางได้น้อยนะครับ แต่มันก็แลกมากับความสวยมากๆนะครับ คือปั้นโมเดลออกมาดีครับ detail สีอะไรมันเหมาะสำหรับการตั้งโชว์นะครับ ถ่ายรูปก็สวยนะครับ เพื่อนๆมีความเห็นว่ายังไงบ้างครับ ก็ถ้าชอบก็กดไลค์ได้ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามจานแชมป์รีวิวด้วยนะครับ คลิปนี้ขอตัวลาก่อน สวัสดีครับ